สวัสดีค่ะ วันนี้มาโม Channel นะคะในเกม Find the Cats ก็ว่าจะอัดอีก2คลิปนะในวันนี้ เรามาหาแมวที่เหลือกัน เดี๋ยวนะ เราปรับเป็นวิ่งแบบ ตรงไหนอีกไหมนะ ครั้งก่อนเราหาตรงนี้ไปหมดแล้วเนาะ ไปไหนดี อยากไปตรงนั้นอะได้ไหม ได้ ไปกัน ถ้าแมวตัวไหนหาแล้วมันจะเป็นรูปสัญลักษณ์ยกนิ้วโป้งขึ้นมาให้อ่ะ ต้องลุยน้ำแล้วเลื่อนรถนิดนึงนะทุกคนโอ้ โอ้ย โอ้ ข้างหลังมันทำอะไรอ่ะ น่าสนใจมากทุกคน อ๋อ แมวโกโจ เราเห็นอันนี้เราขอเก็บอันนี้ก่อนได้ไหม อ๋อ ออบบี้ มันคาใจอ่ะ เดี๋ยวกลัวมองไม่เห็นในครั้งหน้า ถ้าล่วงเศร้าเลยนะ แมวเครื่องบิน โอเคมาหากันต่อไหม โอ้ย โดดไม่ขึ้น เตี้ยเกินเหรอ เออป้า แต่เป็นเพราะป้าที่ไม่มีหู สงสารอะ นี่คือเลือกทางให้ถูกเรามีวิธีทุกคน เรามีวิธีเลือกทางนี่คือสีเหลือง แล้วแค่เอาหน้าจอทะลุไปอ่ะ เอามันคือทางไหน โอ๊ย สีเหลืองแล้วก็สีแดงไหม แล้วก็อะไรอีก นี่น่าจะเป็นสีฟ้า โอเค คิด โอ้ย ขึ้นไปข้างบนกัน ไปดูแมวต่อ โอ้ย ปีนบ้านเฉย แมวเลโก้ ข้างบนปีนไปมีอะไรไหมเนี่ย อยากลองปีนเหมือนกัน แต่เหมือนจะไม่มีอะไรอยู่ข้างบนนะ ไป งั้นไปทะเลทรายกัน แล้วก็ได้มาหลายตัวอยู่นะ เต็มกี่ตัวเนี่ย โอ้36เต็ม95ได้เกือบครึ่งทางแล้วทุกคน นั่นมันไลออนคิงที่ไหนข้างบนอะ ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยว หรือว่าเราไปเลยจากฝั่งนู้นดี ซิมบ้านั่น <laughs> ทำไมมีหินอยู่ก้อนเดียวตรงนี้แปลกๆ อือฮึ โอ้โอ้โอ้ แมวบวม แมวบัฟ แมวมะนาว เออ เออ นี่ไงฟอปป้า แบบมีหูในสุด <laughs> น้องก็มีหู ทำไมแปลว่ารถอยู่นะ แปลไทยแย่มากทุกคน แนะนำอย่าเอาแปลไทย ถ้ามีสีตรงเนี้ย ตรงไหนอีก ในถ้ำ โห กว้างมากเลย Oh my god เจอแมวอะในนี้ ไม่น่าจะมีกำแพงล่องหนที่เรา มองไม่เห็นหรอกเนอะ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  โอ้ยขึ้นทางนี้ไม่ได้ ขึ้นทางเดิมก็ได้ ตรงนู้นเห็นแมวอยู่ แมวทับขน โอ้ โอ้ย โดดภายในเมื่อกี้เราซูมออกเพื่อจะดูว่าขอบๆบนเกาะมันมี แมวตัวไหนที่ยังแอบอยู่ไหม เฮ้ย โดดพลาดเจ้า ไหนโดดขึ้นใหม่ อือฮึ แล้วแกไปไหนดี แผนที่ ตรงนี้คือเราเสร็จแล้ว ตรงนั้นก็เสร็จ คือครอบคลุมตรงนี้เนาะ เหลือแต่ตรงส่วนตรงนั้น เราไปหากันเถอะ ที่น้ำแข็งก่อน อะไรเนี่ย <laughs> เอามันต้องแบบ เอาสิงโตมาทั้งที่มันอาจจะไม่ใช่แมวแท้ๆทุกคน แต่จริงๆถ้าตามหลักความเป็นจริงมันก็น่าจะมาจากแมวนั่นแหละ สิงโต หรือแมวมาจากสิงโต Pet Simulator ชัดเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเหรอ โอเค มันต้องมี something ที่กดได้เชื่อเรา แปลกๆอ่ะ นี่ไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เอ อ๋อ โอเค ตู้นี้ก็ไม่มีอะไรแหละ บนหลังก้อนหินนี้มีอะไรไหม โอ้ กำแพงล่องหน น่าจะเข้าได้ น่าจะมาจากกาฟิล อ๋อ แมวเมนเฟส โอ้ยแล้วเข้ามาแล้วออกไม่ได้ ไม่มีอะไรเลยนี่ บางจุดอาจจะคลิกได้ โอ้ยโอ้ยติดติด เศร้า ล่วงละ แนวคลาสสิกโรบล็อก โอ้ ในนี้มีอะไรไหมอะ มันต้องมีสักปุ่มหนึ่ง รู้สึกถ้ามันทะลุได้มันก็แปลกๆ นี่ไง แมวคาลิโก้ ไปที่ ขนมหวานกัน อันนี้มันคิตตี้น่ะ คิตตี้ อ้าว แปลกอะอันเนี้ย แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ๋อ มีเนียนแคท กับแคทแนปอยู่ข้างบน นั่น โอเค เข้าได้ไหม ไม่ได้ ต้องปีน ปีนจากข้างบน มันมีอีกไหมอ่ะ มันดูไม่น่าไว้วางใจ มันดูมีอีก ไม่มีแล้วเนาะ โอเค น่ารักอะ แมวไอ ฮะ ฮะ แมวไอ ฮะ พิงค์แพนเตอร์ พิซซ่าน่ะ นั่น คอปปี้ แต่หน้าพายแอปเปิลเมื่อกี้มันมีหน้ากระดากระดิกด้วยอะ หน้าแมนเฟสอะ ช่วยด้วย โอเค งั้นเรา วาร์ปกลับไปดีกว่า น่าจะดู safety สุดละ การวาร์ปเนี่ย โอเค เราเหลือปีนขึ้นไปตรงกลางนี้ กับ ไป ตรงนี้ ซึ่งมีแมวสองตัวอยู่บน โอเค ข้างบน ไปดูข้างบนกัน ปีนไกลมากเลยนะ ถ้าลงมาคือเศร้าเลย ถ้าไม่เห็นแมวสองตัวตรงนั้นอะ ตัวเดียว ตัวเดียวใช่ไหม แล้วมีป้าย ขึ้นไปบนนั้นได้ยังไงอะ พื้นล่องหนปะ หรอ ไม่น่าใช่ โอ้โห อะไรไม่รู้เนี่ย ข้างบน มันบางอย่างกดได้ไหม มันดู แปลกๆไป ถ้าจะกดไม่ได้เลย ไม่เป็นไร ต้องมีทางขึ้น นี่ไง โอ๊ย ร่วงอีกแล้ว ร่วงบ่อยมากเลย ช่วงนี้เป็นไร อ่ะ แมวไม่วิ่ง เอ้ย เข้าไม่ได้อะแล้วใครสักเลี้ยง มีแมวอยู่ในนั้นตัวหนึ่ง แต่เราไปไม่ได้ ไปยังไง เศร้า ไม่เป็นไร ไปแค่ตรงที่ตัวเองไปได้ มีแมวอยู่ข้างในแน่เลยอะ ตัวหนึ่ง แมวเป็นโน ดีที่เห็นรู โอ้โห ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นะ ลองขึ้นอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า ไปเจอที่ไหน อ๋อ ก็นี่ไง ที่เราบอกเราไม่รู้ทางเข้า อะไรนะ อ๋อ บอล ไม่มีอะไร เอ๊ะ ไปขึ้นที่เดิมกัน จริงๆตรงนี้ก็ดูไม่มีอะไรแปลกนะเนี่ย โดดก้อนเมฆไปดีกว่า อ๋อ บองโกแคท ตรงไหนอีกนะ แต่ตรงนู้นนี่น่ะ เหลือแค่ตรงนู้น งั้นเราโดดไปดูตรงนี้นิดนึงไหม ตรงนี้ นี่ โอ้ย อะไรเนี่ย มาปุ๊บก็เจอเขาวงกตเลย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เอ้ย ทางนี้ไปได้นะ ก็ทางเดิม แซดแฮมสเตอร์ มันมีอีกทางนึงนี่ อ๋อไม่ละ มีทางเดียว แต่แฮมสเตอร์ อ๋อ แล้วมันก็ออกมาข้างนอกนี่นะ โอเค ดูข้างบนแล้วเดี๋ยวก็จะจบคลิปกันนะทุกคน ดูข้างบน บนนี้ แม่ดอกไม้ มีแค่นี้เหรอ ทำไมเกาะใหญ่อยู่นะ ทำไมมีแค่2ตัว โอเค ถ้ามี Easter egg ตรงไหนเดี๋ยวเรามาหากันอีกรอบนึง แล้วก็ ตอนนี้หาได้ 76 ตัวแล้ว เต็ม7เต็ม 95 76 เต็ม 95 ก็หาได้เกินครึ่งทางมาเยอะมากๆแล้วทุกคน อ่ะฮะ ตอนนี้เป็น 77 ละ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ